สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยสมากิรสัทธานนท์นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ มหาเศรษฐีนีปิยสมาทุกคนค่ะ อ้าวแจกเบอร์แจกเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า วันนี้มาในหัวข้อเรื่อง ปุ้ยผอมแล้วทำไมปุ้ยยังกินโบต้าพีอยู่เลย เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่าปุ้ยไม่สามารถควบคุมแคลอรี่ได้ ไม่สามารถที่จะมาออกกำลังกายแล้วนับแคลอรี่วันนี้ วันนี้ฉันต้องเอาเอ่อออกกำลังกาย หกร้อย แคลอรี่ สามร้อย แคลอรี่ อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่สามารถ ถามว่าปุ้ยจะมา อ๋อ ลด งด หวานมันเนยนมทอด น้ำมันมะพร้าว ไอ้น้ำมะพร้าวปั่นเนี่ย นะ ชอบกิน ชอบกินน้ำมะพร้าวปั่น ถามว่าปุ้ยลดได้ไหม ก็ไม่ได้ อ่ะ เมื่อกี้ก็ไปแอบกิน อ่า ขนมเค้ก อ่า เค้กฝอยทอง เค้กนมสดฝอยทองมา เนี่ย ถามว่าอดได้ไหม ปุ้ยก็อดไม่ได้ค่ะ ปุ้ยถึงได้ต้องมีตัวช่วย ถึงได้ต้องมี ต้องกินโบต้าพีเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ตัวเองออกข้าง เออ ขนาดปุ้ยกินดุขนาดนี้น้ำหนักปุ้ยยังลดมาเหลือ ห้าสิบสาม แล้วนะ อ่า ลดลงมาสองโลทุกคน ห้าสิบสาม ใช่ใช่ ห้าสิบสาม ก็มัน ห้าสิบสอง กว่า เกือบ ห้าสิบสาม ก็ตีเป็น ห้าสิบสาม แหละ เรา เราจะไม่ เราจะไม่ปลอบใจตัวเองว่า ห้าสิบสอง นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ตีเป็น ห้าสิบสาม นะคะ อ่า ทุกคน นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือ คือปุ้ยต้องมีตัวช่วยไงคะ ถามว่าถ้าปุ้ยไม่มีตัวช่วยเนี่ย ผิวปุ้ยจะดีไหม ผิวปุ้ยไม่ดีนะ แล้วถ้าปุ้ยไม่มีตัวช่วย แล้วปุ้ยเป็นคนกินดุ ถามว่าปุ้ยจะผอมไหม เพราะปุ้ยก็ไม่ ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายเช้าเย็นเลย แล้วก็ไม่มีเวลานับแคลอรี่ด้วย ไม่มีเวลามานั่งแบบว่าโหยฉันจะต้องเลือกกินแต่ผักต้มนะ อะไร เราเป็นมนุษย์นะทุกคน ปุ้ยเป็นมนุษย์ที่ อยากกิน อยากกินพิซซ่า อยากกินทาร์ตไข่ อยากกินโอริโอปั่นนมสด อยากกินชานมไข่มุก ปุ้ยก็เป็นมนุษย์ผู้หญิงที่อยากกินทุกอย่างโลกใบนี้ เข้าใจไหม แต่ ไม่อยากอ้วน ไม่อยากออกกำลังกาย <laughs> อย่าหาทำ อ่า นะคะ ปุ้ยไม่ได้มีเวลาที่แบบออกกำลังกายมากทุกคน อย่างเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย ปุ้ยก็ไม่ได้โยคะ เออ เราก็ว่าเราจะโยคะ เราก็แบบหัวถึงหมอนแล้วเราง่วง เราฝืน เราฝืนนะคะ ฝืนมากๆเลย อืม เมื่อวานง่วงเร็ว ก็สี่ทุ่มแล้ว เราก็ไม่ได้ไปออกกำลังกาย เนี่ย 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 ความที่ ความที่เราเป็นแม่บ้านด้วย ทำงานนอกบ้าน ทำงานในบ้าน แล้วก็ดูลูกด้วย อันเนี้ยแหละค่ะ มันทำให้ปุ้ยอ่ะ ไม่ได้ค่อยมีเวลา แล้ว พอเราไม่มีเวลาปุ๊บ เราก็ <laughs> เราก็จะกินดุทุกคนเราก็จะกินดุเออกินดุใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็สังเกตไหมมันก็จะมาเห็นปุ้ยแบบว่านานๆปุ้ยจะมาโชว์ว่าฮุลาฮูปอ่ะยี่สิบนาทีฮุลาฮูปสิบนาทีอ่ะโยเครื่องโยคะอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะแล้วก็ถ้าออกกำลังกายแบบเบเบ้แบบอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยแล้วจะไม่ค่อยแล้วด้วยความที่เออเรา ด้วยด้วยสภาพร่างกายด้วยนะสภาพร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนสามารถที่จะขยันตื่นเช้ามาออกกำลังกายได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืม แต่ปุ้ยเนี่ยคือปุ้ยเนี่ยจะไม่ไม่สามารถไงไม่สามารถไงเออนอนส่วนมากจะนอนมากกว่านะคะส่วนมากจะนอนมากกว่าแต่ว่าทุกคนคะเนี่ยแหละค่ะตัวช่วยปุ้ยถึงต้องพึ่งตัวช่วยไงถามว่าผอมแล้วอะผอมแล้วอะไม่กินโบต้าพีได้ไหมได้ค่ะแต่คุณจะขาดโปรตีนในร่างกายไปคุณจะเหนื่อยคูณสองเพลียปุ้ยเคยนะปุ้ยเคยลองว่าเฮ้ยวันนี้ปุ้ยกินแค่สองแคปซูลน่ะทุกคนค่ะวันนั้นปุ้ยง่วงนอนทั้งวันเพลียเหนื่อยไม่อยากทำงานคืออยากนั่งเฉยๆแล้วอากาศมันร้อนห้องทำงานปุ้ยไม่มีแอร์อากาศมันร้อนอย่างเงี้ยปุ้ยก็แบบว้าพี่คือจะดูว่าตัวเองเนี่ยจะรับโปรตีนได้เท่าไหร่ซึ่งวันนั้นปุ้ยกินไปห้าแคปซูลกินไปห้าแคปซูลแล้วแบบเฮ้ยมันดีดอ่ะเออมันดีดแล้วเมื่อวานกินสี่แคปซูล สี่ ไม่สิ หกใช่ไหมก่อนนอนคือง่วงเราเราอยากออกกำลังกายทุกคนเราง่วงมากเราตาเราไม่ไหวแล้วแล้วเราก็อยากออกกำลังกายเราก็เลยลุกขึ้นมากินเบสกับพัดตอนสี่ทุ่ม อ๋อตอนสี่ทุ่มเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไปออกกำลังกายสรุปแล้วพอสิบห้านาทีผ่านไปปิยสมาตาแบบไม่ไหวแล้วปิยสมาหลับปิยสมาหลับเสร็จไม่พอทำไมแม่ตื่นมาถ่ายดีมากๆทั้งๆที่ เราก็ไม่ได้กินอะไรเยอะนะเออเมื่อวานกินอะไรไปเนาะ โอ้ ไม่ค่อยนะเมื่อวานกินอ๋อกินข้าวผัดสามีผัดข้าวให้กินกินข้าวผัดกับ กับน้ำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เออน้ำจิ้มข้าวมันไก่ถามว่ามีโซเดียมไหมก็มีก็มีโซเดียมแหละ อืมอร่อย ทุกคนค่ะ ช่วงนี้เทศกาลกินเจนะอืมเทศกาลกินเจ กินเจยังไงไม่ให้ขาดโปรตีนซึ่งส่วนมากแล้วถ้าเราทานเจเราจะขาดโปรตีนอยู่แล้วถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ทานอาหารเสริมแล้วเรากินโปรตีน ธรรมชาตินะคะถ้าทานเจเก้าวันเนี่ยทานเจเก้าวันเนี่ยขาดโปรตีนแน่นอนแต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าโปรตีนของปุ้ยเนี่ย เป็นเอ่อไม่มีไขมันสัตว์ซึ่งทานได้แล้วร่างกายเราจะไม่ขาดโปรตีนทุกคนอืมร่างกายเราจะไม่ขาดโปรตีนนะร่างกายเราไม่จะทุกคนค่ะกาแฟอันนี้แล้วแต่ความชอบนะปุ้ยชอบน้ำเยอะ <laughs> ปุ้ยชอบน้ำเยอะ ซึ่งซึ่งจะมีคนถามปุ้ยว่าพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยกาแฟพี่ปุ้ยต้องกินน้ำเยอะเหรอเห็นเห็นพี่ปุ้ยชงน้ำแก้วเยอะจังไม่ไม่ปุ้ยชอบกินน้ำเยอะๆเออเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบกินน้ำปุ้ยชอบกินกาแฟกับน้ำเยอะ อืมแต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย มีคาเฟอีน สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกคนค่ะน้ำอัดลมยังมากกว่าอันเนี้ยเหมือนโกโก้เหมือนเรากินโกโก้อะไรเงี้ยแต่คาเฟอีนเนี่ยไม่ใช่คาเฟอีนที่แบบว่า ธรรมดานะจ๋าความหวานคาเฟอีนอะไรเงี้ยทำมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซึ่งทานเจทานได้ อ่าแล้วช่วยระบบขับถ่ายช่วยในการเผาผลาญนี่ไงคะปุ้ยผอมแล้วปุ้ยหนักปุ้ยน้ำหนักลดลงแล้ว ปุ้ยยังต้องกินเลยเพราะว่าอะไรปุ้ยไม่สับปุ้ยไม่สามารถที่จะห้ามใจตัวเองไม่ ไม่ให้กินแบบเฮ้ยข้าวผัดกะเพราปลาหมึกห้ามใจตัวเองแบบไม่ให้กินแบบผัดขี้เมาปลาหมึกห้ามไม่ได้ อยากกินนมสดบาชูก้าจังเลยอยากกินอ่า อะไรนะหมูย่างเกาหลีจังเลยห้ามไม่ได้ ใช่ไหมคะ ขนมปังทาเนยห้ามได้ไหมไม่ได้ขนมช็อกโกแลตปุ้ยเป็นคนที่ชอบชอบกินช็อกโกแลตขนมช็อกโกแลตอะไรก็ได้ขอให้เป็นช็อกโกแลตชอบ เค้กก็ชอบเค้กช็อกโกแลตนมสดอะไรเงี้ยคือชอบมาก เออ เนี่ยแหละค่ะอันนี้แหละค่ะที่ทำให้ ปุ้ยยังต้องกินโปรตีนอยู่แล้วทีนี้ทุกคนขาผอมแล้วไม่กินโปรตีนไม่กินอาหารเสริมมันจะเกิดอะไรขึ้นกับปุ้ยบ้างเหนื่อยง่ายเพลียง่ายผมร่วง ฝ้ากระจุดด่างดำเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะว่าปุ้ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์ไม่ไม่ค่อยชอบกินไก่ไม่ชอบกินไข่ต้มถามว่ากินได้ไหมกินได้เป็ดอะไรเงี้ยกินได้แต่ไม่ชอบกินก็จะไปกินแบบอาหาร ชอบกินปลาหมึกอ่า หมูกินไหมกินแต่ไม่ค่อยกินเพราะมีความรู้สึกว่ามันเหนียวแล้ว <laughs> มันไม่อยากเคี้ยวมันเหนียวเออกุ้งกุ้งก็ไม่ค่อยกินเพราะว่าขี้เกียจแกะเออมันจะเป็นประมาณนี้ปุ้ยก็จะกินอาหารน้อยอืมกินอาหารน้อยมันก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยไม่มีสารอาหารไม่มีภูมิต้านทานไม่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอเออแล้วปุ้ยก็จะป่วยบ่อยเมื่อก่อนปุ้ยป่วยบ่อยมากๆก่อนที่จะมาเจอโปรตีนปุ้ยป่วยบ่อยผิวไม่ดี ผิวไม่ดีเลยจริงๆอันนี้คือแบบ ขอบอกเลยใครที่อยู่ใครที่เป็นเพื่อนเฟซปุ้ยนะจะรู้เลยว่าปุ้ยอ่ะป่วยบ่อยมากๆเพลียง่ายเหนื่อยง่ายแบบ อยากนอนแล้วก็จมไปกับที่นอนเลยทุกคนมันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเองเออน่าจะด้วยความที่เราอายุเยอะขึ้นอายุเยอะขึ้นแล้วเราไม่ค่อยนอนนอนปุ้ยเป็นคนนอนน้อยอืมชอบทำอะไรให้มันเสร็จไปเลยแล้วค่อยนอนอย่างเงี้ยทุกคนเออคันมือสงสัยวันนี้จะได้รับเงินสองแสน นะวันนี้จะมีข่าวดีไม่จะแล้ววันนี้มีข่าวดีและได้รับเงินสองแสนอืมจริงๆ จริงๆได้รับเงินสองแสน อืม อร่อยมากทุกคนค่ะ อืม อร่อยสุดๆทุกคน จริงๆกาแฟเนี้ย ถามว่าคุมหิวได้ไหม คุมหิวได้ อ่า อันนี้สำหรับปุ้ยนี่คุมหิวได้เลย ลดความอ้วนได้ไหม ลดได้ นะคะ เพิ่มความอ้วนได้ไหม เพิ่มได้ อ่า มันมีวิธีกินทุกคน บางคนผอมมากเลย อยากกินโปรตีนให้อ้วน ซึ่งท่านประธานปุ๋ยทำให้ดูแล้วนะ ก่อนที่จะมาเจอโปรตีนผอมมากผอม เพราะว่าเข้าใจผิดไง ก็ไปอดอาหาร อด เน้นออกกำลังกาย แล้วก็อดอาหารผอมมากผอม ผอมดำโซไม่สวย พอตอนนี้น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นแต่หุ่นดี อ่า น้ำหนักขึ้นแต่หุ่นดี เห็นคันมือ น้ำหนักขึ้นแต่หุ่นดี อ่า อันนี้ท่านประธานปุ๋ย ท่านประธานปุ๋ยได้พิสูจน์ให้ดูแล้ว ใช่ ตัวปุ้ยก็เป็น อ่า ปุ้ยจากหนักห้าสิบสองมาหนักห้าสิบห้า ตอนนี้หนักห้าสิบสามแล้ว คือถ้าร่างกายเราอยู่ตัวแล้ว ร่างกายเราอยู่ตัวแล้วใช่ไหม อยู่ตัวแล้วปุ๊บ กล้ามเนื้ออยู่ตัวปุ๊บ มันก็จะค่อยๆเล็กลงละ เล็กลงละ ทีนี้ถามว่าน้ำหนักทำไมปุ้ยน้ำหนักขึ้น อ่า ออกกำลังกาย เน้นออกกำลังกายเลย <laughs> เน้นออกกำลังกายพอเรามีกล้ามเนื้อน้ำหนักขึ้น แต่ตัวเล็กลงผอมลง แต่ตอนนี้ปุ้ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ปุ้ยก็จะมาหนักห้าสิบสามแล้ว น้ำหนักลดลงทุกคน น้ำหนักลดลง ก็คืออะไร ไขมันในร่างกาย เพราะปุ้ยก็กินไขมันเข้าไปอยู่แล้วทุกคนค่ะ ทุกคนใน อ่ะ กล้วยทอดเนี่ย ปุ้ยกินไหม ปุ้ยก็กินกล้วยทอดมันทอดเนี่ย กิน ปุ้ยกินนะ เห็นผอมอย่างเงี้ย ปุ้ยกินทุกอย่างด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่กิน แต่ทีนี้ปุ้ยมีตัวช่วยดีๆ ปุ้ยมีตัวช่วยดีๆที่ทำให้ปุ้ยน้ำหนักลดลง ผอมลง หุ่นดี กระชับ มีเอว อ่า ขาเบียดลดลง แขนใหญ่ลดลงนะคะ จริงๆ อันนี้คือที่ปุ้ยเอามากิมาให้ให้ทุกคนเนี่ย ได้กิน กินให้ทุกคนดูทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเนี่ย และไม่ต้องกังวลเรื่องทานเจ ไม่ต้องกังวลเรื่องทานเจทุกคนค่ะ อ่ะ ทีนี้โกซี โกซีเนี่ย โกซีเนี่ยนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่อง ความแบบให้ปุ้ยอ่ะไม่เป็นหวัด ได้ดีมากๆ หายเลย อ่ะ ทุกคนค่ะ ใครเป็นเลือดออกตามไรฟันบ้าง ใครเป็นเลือดออกตามไรฟันบ้าง มีนะ เมื่อวานมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นเลือดออกตามไรฟันแล้วมาทานโปรตีน โบต้าพี ทานตัวนี้ ทาน ทานอย่างต่อเนื่อง แล้วอยู่ดีๆก็หาย เหมือนเป็นโรคประจำตัวทุกคน อ่า เหมือนเป็นคน คนเป็นโรคประจำตัวที่ว่าเลือดออกตามไรฟันบ่อยมาก เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวออก โอ้ สองสามวันออก แบบเหมือนโรคประจำตัวทุกคน แต่พอมาได้เจอโปรตีนตัวเนี้ย คือจะซื้อไปเพื่อที่จะกินแบบให้ตัวเองผอม สรุปแล้วได้แบบเลือดออกตามไรฟันหาย ก็เลยมาถาม อ่า ถามทำไมเลือดออกตามไรฟันหาย เลือดออกตามไรฟันเนี่ยหายไป ทุกคนค่ะ แสดงว่าลูกค้าคนนี้มีเหงือกที่อักเสบ เหงือกไม่ดี เหงือกไม่แข็งแรงนะคะ อะไรที่มันหย่อนยาน คล้อยยาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริดสีดวงทวารหนักก็คล้อยยาน หย่อนยาน เสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเขาจะไปช่วย ช่วยให้ อ่า เนื้อเยื่อที่เราอะหย่อนยานไม่โอเคแบบ เขา เขาเสื่อมสภาพลงอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขามีความแข็งแรงขึ้น อ่ะเหงือกก็เช่นกัน ทานโปรตีนแล้วทำไม อ่า อ่า เลือดออกตามไรฟันออกหายไป ก็เพราะเขาไปช่วยในเรื่องของเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อตรงเหงือกอะให้มีความแข็งแรง เมื่อแข็งแรงเสร็จปุ๊บ ก็ไม่มีเลือดออกตามไรฟันแล้ว และริดสีดวงทวารหนักอีก ทานโปรตีนไป เพื่อที่จะไปช่วยดูแลเนื้อเยื่อ ให้เขามีความแข็งแรง คือแต่ถ้าถามว่าโปรตีนเนี่ยเป็นยาที่รักษาทุกโรคไหม ไม่ใช่ยาที่รักษาทุกโรค เป็นความดัน เป็นเบาหวาน เป็นไทรอยด์ต่ำอะไรอย่างเงี้ย ต้องทานยาหมอควบคู่ ซึ่งหนึ่ง หนึ่งที่ต้องกินเลยขาดไม่ได้ก็คือยาหมอที่ต้องควบคู่ สอง ลดอาหารที่มีรสหวาน แล้วก็ผลไม้สุกลดลง สาม ทานโปรตีนเพื่อที่จะไปซ่อมแซม อัน อันไหนในร่างกายเราที่มีเสื่อมสภาพทุกคนตัวนี้เขาจะไปซ่อมแซม ซ่อมแซมให้เติมเต็มให้เขาโอเค ให้เขาแบบมีความแข็งแรงขึ้น พอร่างกายเรามีความแข็งแรงขึ้นใช่ไหม เราก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไง เออ เพราะฉะนั้นทานโปรตีนแล้วร่างกายทำไมแข็งแรงขึ้น เขาก็จะไปดูแลเรื่อง อ่า น้ำตาลน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ใครที่เป็นเบาหวาน ซึ่งเมื่อวานปุ้ยฟัง ฟังใครนะ อ๋อ จียอน ฟังจียอนว่าเขาไปตรวจเลือดใช่ไหม ค่าระดับน้ำตาลในเลือด อ่า เขาก็กินกาแฟ เอส Plus Coffee ไป คือเขากินวันละสองซองสามซอง คือไม่ได้กินไปนะ คือเขากินอยู่ทุกวันแล้ว เป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องกินอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วเราก็ลืมหยิบน้ำมาแล้วว่าเราจะหยิบน้ำ วันนี้เช้านี้กินห้าแคปนะ เช้านี้กินห้าแคปไปเลย กินห้าแคปไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น อ่า เพราะว่าอะไร เราไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายเช้านี้ไง เราไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายเช้านี้ แต่เดี๋ยวสวดมนต์แป๊บหนึ่ง สวดมนต์แป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปทำงานนะคะ เออ อ้าย เนี่ยค่ะ เขาจะไปช่วยในเรื่องระบบเผาผลาญ อ่า คุย คุยเรื่องนี้เนาะ น้องจียอน จียอนเนี่ยเขาไปตรวจ อ่า ค่าเลือดปกติมาก แถมยังดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ ใครที่เป็นเบาหวานความดันอะไรเงี้ย ทานตัวนี้ได้ แต่ถ้าทานแล้วทำไมเวียนหัว แสดงว่าวันนั้นคุณทานน้ำน้อย เพราะว่าวันที่ปุ้ยไป ฉีดวัคซีนปุ้ยทานห้าแคปซูลแล้วกลัวปวดฉี่ก็จิบน้ำไปเวียนหัวค่ะ เวียนหัวแบบเวียนหัวเหมือนคนบ้านหมุนนะเวียนแบบเวียนหัวเหมือนคนจะเป็นลมต้องรีบดื่มน้ำเข้าไปแบบ สองสามขวดเลยหายนะคะ อย่าไปหากลัวปวดฉี่ทุกคน อืม อร่อยมากวันนี้พลังงานล้นเหลือทุกคนค่ะพลังงานล้นเหลือ พลังงานล้นเหลืออ่า มีแรงทำงานเต็มที่จ้าทุกคนอ่านะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะมีสารตกค้างในร่างกายไหมไม่มีค่ะท่านประธานทานมาสี่ปีแล้วไม่มีนะจ๊ะนายแพทย์เปี่ยมโชคทานมายี่สิบกว่าปีก็ไม่มีค่ะ โอ้ยค่าเลือดปกติดีมากสุขภาพร่างกายดีมากนะคะซึ่งคุณหมอ คุณหมอเอ่ยอ่าทนายเอ่ยใช่ไหมพยาบาลเอ่ยก็ยังทานทุกคนคิดดูสิพี่พรเขาก็เป็นพยาบาลมาก่อนใช่ไหมอ่าท่านประธานก็เป็นพยาบาลมาก่อนใช่ไหมก็ทานเพราะว่าอะไรเขารู้ดีว่าอะไรปลอดภัยอะไรไม่ปลอดภัยถ้าไม่ปลอดภัยทุกคนขาอะไรที่ไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคเนี่ยถามว่าจะขายได้นานไหมอืมไม่มีใครกินหรอกอาจจะใช้แค่ครั้งเดียวแล้วทีเนี้ยมันจะเป็นปากต่อปากพูดกันไปว่าเฮ้ยมันจะเกิดอาการเอฟเฟกต์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะจริงไหมคะ ทุกคนขาปากคนนี้ไวมากๆแล้วตอนนี้โซเชียลอ่ะโลกโซเชียลเนี่ยมันก็แบบ รู้ทั่วถึงกันแล้วว่าถ้าอะไรมีการแบบว่าผิดประเภทผิดแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะใส่อันนี้ใส่อันนี้นะแล้วแบบมีคนเป็นอันนี้อย่างนี้เพราะเพราะว่าตัวนี้นะเนี่ย เชื่อไหมว่าจะไม่สามารถอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ จริงไม่จริง อ่าเพราะว่าโซเชียลไปไกลมากปากคนปากต่อปากอ่ะอย่างอย่างอย่างสมมติว่าปุ้ยอ่ะอ่ะสมมติปุ้ยไปเจอเอ่อตัวนี้มาอ่ะเฮ้ยเรากินตัวนี้แล้วแล้วเราเป็นแบบนี้นะเราเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็เห็นเพื่อนเราอ่ะกินตัวเดียวกับเราเหมือนกันแล้วพอคือตอนกินมันดีนะแล้วก็พอกินเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งไว้พอเลิกกินอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอ่ะเราก็จะบอกเพื่อนใช่ไหมเราก็จะหวังดีกับเพื่อนว่า เออแต่ถ้าเธออยากลองก็ไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยแต่คือตัวเราเป็นแบบนี้เพื่อนเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม เออถ้าเราเจออะไรที่แบบเฮ้ยเพื่อนเราจะกินอันเนี้ยแล้วเราผ่านมาก่อนอะเราจะเข้าไปเตือนจริงปะ เออก็เหมือนกันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กินอ่าโบตาพีแล้ว ไม่ดีก็คือเจอของปลอมนะเพราะว่าทางบริษัทเราไม่มีนโยบายขาย ในอะไรนะคะในช้อปปิ้ง Shopee ใน Lazada ไม่มีค่ะ ต้องซื้อที่ตัวแทนเท่านั้นต้องซื้อที่ตัวแทนเท่านั้นทุกคนค่ะเพราะว่าของปลอมระบาดเยอะมากรวยนะคะวันนี้รับเงินแสนนะเพราะว่าตุ่มรวยขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆก็ก็มีตุ่มขึ้นให้เรามาคันนะคะวันนี้รับเงินแสนกันทุกคนรวยมากๆ อืม อ่ะเดี๋ยวปุ้ยไปทำงานก่อนนะแปดโมงแล้วขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะผอมแล้วก็ต้องกินโปรตีนช่วยอาหารเสริมช่วยนะคะเพราะว่าอะไรช่วยเพราะว่าร่างกายเราอะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่รองจากน้ำอะในร่างกาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ สำคัญมากๆก็คือโปรตีนนะถ้าขาดโปรตีนไปคุณจะรู้เลยว่าเหนื่อยเมื่อยเพลีย เวียนหัวบ้านหมุนผมร่วงเล็บเหลือง ไม่สบายบ่อย ไปแล้วขอบคุณทุกการรับชมนะสวัสดีค่ะ